It's all the things you never show.
สวัสดีครับพี่น้องนะครับนักเที่ยวสายเทรดทุกท่านนะครับตอนนี้มีสัญญาณนะฮะ มาไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดหรือเปล่าไม่รู้นะฮะอัดแล้วก็มาลงนั่นแหละ <laughs> นะครับตอนนี้มีสัญญาณ AU นะครับตอนนี้ไม้หนึ่งมันไหลไปแล้วเนาะ เราเข้าเล่นๆดีกว่านะครับใส่ไป100นะ100กดยากกดเย็นมา100นะฮะตั้งเวลาที่ แท่งหมดกดขึ้นนะ ผมใส่ไป100เล่นๆนะ ลองดูว่า มันจะวินหรือว่ามันจะต้องซอยผมจะใช้เทคนิค ซอยเล่นๆนะถ้ามันลงไปก็ซอยสักไม้สองไม้นะดูตามแนวนะครับ เดี๋ยวดูนะมันลงแล้วกดขึ้นอีกทีนะ โอเคนะครับ บางทีเนี่ยนะครับการลงไม้เล็กๆแล้วก็ซอยเอามันก็เป็นทางรอดที่เราจะอยู่ได้เหมือนกันเนาะ จากดูจากแนวแล้วเนี่ยมีแนวป่าวะเนี่ย จะมีแนวนี้เนาะที่เป็นแนวต้านมาก่อนเนาะ แล้วก็มีตรงนี้นะแนวรับตรงนี้ โอเคตอนนี้เขียวอยู่นะ เฮ้ยกลับตัวเว้ยกลับตัว เดี๋ยวเราลองดูนะครับไม้นี้จะวินไหมนะครับเทรดแบบสดๆกันเลยนะครับ ง่ายๆนะครับเทรดด้วยสัญญาซิกซี่นะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เทรดตามศีลแล้วก็ เทรดให้มัน มีสติหน่อยก็โอเคนะครับบางทีเราอาจจะไม่ต้องลงไม้ในราคาเปิดก็ได้รอให้มันไปก่อนแล้วค่อยไปเอาราคาที่ดีกว่านะครับตรงนี้ก็เป็นข้อดีนะครับมันเหมือนเป็นเทคนิคแต่ละคนแหละนะครับพอคนเทรดนานๆแล้วจะรู้ว่าแบบไหนจะหลบหลีกได้ดีแบบไหนจะ อาจจะมีความเสี่ยงนะครับแต่ต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะครับนะไม่ใช่ว่าทุกเทคนิคจะดีหมดนะครับเมื่อคุณตัดสินใจแล้วก็ยอมรับมันนะครับแล้วก็ศึกษามันว่า ทำไมทำแบบนี้แล้วถึง ไม่วินนะแล้วทำยังไงถึงจะวินนะครับเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันจะทำให้คุณ เข้าใจนะครับแล้วก็ มีความ ชำนาญในการหลบหลีกนะครับ ตอนนี้ก็นะครับ ลงมามันจะลงมาแล้ว รอลุ้นกันนะครับ มันก็ยังขึ้นนะขึ้นลงลงค้างๆอยู่นิ่งอย่างเงี้ยแหละโอเคแล้วแหละนะฮะ นิ่งอย่างเงี้ยแหละนะไม้นี้ก็ลงไป3ไม้ไม้ละ100นะครับถ้าชนะก็ได้267นะครับ เรามาลุ้นกันดีกว่าเหลือ1นาทีนะครับ บางทีราคามาแล้วสัญญาณมาแล้วไม่ต้องรีบก็ได้เนอะถ้ามันทรงไหลๆเราไปดูราคาดูตามแนวที่ดีกว่าแล้วเราค่อยจัด นะครับพฤติกรรมของกราฟมันก็จะเป็นแนวนี้นะครับ ถ้าดูอยู่บ่อยๆ จะพอรู้นะครับว่าทรงนี้มันเป็นยังไง indicator มันก็จะช่วยได้เยอะนะครับ อย่างตรงนี้ RSI มันก็มาแตะๆตรงนี้นะ ครับ มันก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นนะครับ แต่ว่าเรามาเอาไปปลายไส้หน่อยนะครับ เพื่อความชัวร์นะ อาจจะลงมาก็ได้ไม้นี้ผมอาจจะเสียนะครับ แต่ยังไง2ไม้นี้ก็น่าจะ back up นะฮะเราอยู่นะครับ ขึ้นแล้วเว้ยขึ้นแล้วเว้ยนะครับ อันนี้คือคลิปนี้ไม่มีอะไรครับเทรดกันให้ดูนะครับแหมเสียงหายเสียงหลงอะไรทีเดียวนะครับ ถึงโป๊ะนะAU วันนี้เราจะ win กันหรือเปล่านะ เราจะ win กันใสๆเลยนะครับ ตอนนี้ขึ้นแล้ว เหลือ20กว่าวินะครับ ดูทรงแล้วไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากเทรดแบบนี้นะครับ กดเข้าลิงก์ใต้กลุ่มนะครับ แล้วก็ สแกน QR code ได้เลยนะผมจะแปะไว้ที่หน้าจอนะครับ แล้วก็ไปเจอกันเลยนะครับ เราจะมีการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็มีให้ใช้สัญญาณฟรีเทรดฟรีพร้อมโค้ชนะครับ 2 1 เย่นะครับ ไปแล้วครับ ได้แล้วครับ 267.69 นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เราก็จะมี Telegram นะครับ นี่ในการบอกสถิตินะครับว่า win นะครับ นี่คู่ AU เห็นไหมตะกี้เพิ่ง เทรดไป win แจ้งเตือนมานะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ อย่าลืมกดเข้ากลุ่มได้เลยนะครับแล้วคุณจะพบกับแสงสว่างในชีวิตนะครับ <laughs> นะครับอย่าลืมนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันในกลุ่มนะครับ รอทุกท่านอยู่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you.